สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนถอด ชุดข้าง เจ้า pcx160 นะครับ เครื่องมือที่ต้องมี เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็จะมีเป็น ตัว T เบอร์ 8 นะครับ ครับ แล้วก็ชุดชามหน้าที่เป็นขันตัวนี้ เป็นเบอร์ 22 นะ แล้วก็เป็นคัดหลัง ตัวคัดหลังเป็นเบอร์ 19 ครับ วิธีถอดนะครับก็ ขั้นตอนแรกก็ มันจะมีหกเหลี่ยมตัวนี้ครับ ถอดไอ้หกเหลี่ยม ตัวนี้ก่อนปุ๊บแล้วก็จะมีเบอร์ 8 ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ครับ แล้วก็มันจะมีไอ้เบอร์ 8 ตรงข้างในเนี้ยเราต้องใช้เป็น แหวนเบอร์ 8 ขันทีนึง ขันออกครับ เนาะ แล้วเราก็ไล่น็อตไป เรื่อยๆครับมันจะมีตัวยาวอยู่ประมาณ3ตัวครับ อันนี้มันเป็นตัวสั้นเดี๋ยวผมเอามาเทียบให้ดู อันนี้ตัวยาว นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันว่าตัวยาวมันอยู่ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวจะได้ไม่ใส่ผิดแล้วมันจะได้ไม่ทะลุแผง ตัวยาวก็จะมี ตัวนี้ ตัวนี้ตัวข้างในเนี่ยครับ แล้วก็ตัวนี้ ส่วนครึ่งหนึ่งเอาง่าย ครึ่งหน้าเนี้ยคือสั้นหมดเลย ครึ่ง หน้านี้ โอเคผมก็ทำการยิงออกมาเรียบร้อยนะ แล้วมันก็จะมีสายตรงนี้เป็นตัวดิสมันจะมีน่าจะมีเหมือนกันนะครับไอสายตัวเนี้ยสายน่าจะเป็น สาย ABS หรือเปล่าไม่แน่ใจครับ หรือว่าสายวัดไมค์ข้างหลังเนี่ย แล้วก็ปลดกิฟข้างในนี้ปุ๊บมันก็จะหลุด ออกมาอย่างนี้ ปุ๊บแล้วทีเนี้ยเราดึงข้างล่างเอามือล้วงข้างล่างหน่อยมันจะมีคล้ายๆ มันจะเป็นสายข้างล่างที่มันโค้งขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วก็เอามือดึงลงเรื่อยๆให้พลาสติก มันหลุด แป๊บนึงนะทำมือเดียว ยากหน่อย ดึงจนหลุดออกมาอย่างเงี้ยครับ หลุดออกมาอย่างนี้ปึ๊บ แล้วเดี๋ยวผมจะถอดออกมาให้ดูนะครับ อันนี้คือที่ผมไม่ได้ถอดตัวนี้เพราะว่าผมเอาน็อตเบอร์8ข้างในออกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่ามัน ถ้าเรา เอาเบอร์8ข้างในเนี้ยออกตัวเนี้ยเราจะไม่ต้องถอดมันจะถอดมาไล่ง่าย ทำอะไรง่ายกว่าครับ โอเคครับ มาเรามายิงชามออก นี่คลัตช์หลัง โอเคครับถอดเรียบร้อยผมก็จะวางเป็นชุด อันนี้น็อตเบอร์22สำหรับชุดหน้าแล้วก็ตัวนี้ เบอร์19สำหรับชุดคลัตช์หลัง ก็ประมาณนี้ครับถอดมา ทำความสะอาดเป่า ลมเป่าฝุ่นอะไรเงี้ยไล่มงไล่เม็ดอะไรก็ ว่านไปครับผม ครับขอบคุณครับผม pcx 160ตัวไฮบริด โอเคครับขอบคุณครับ